และดีเจ และการแสดงจากเรียนโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมพร้อมทั้ง
ลาบปลา
วง สมูทนะคะในวันที่แปดและวันที่
ลองเดินดูรอบๆก็ได้ไหม
เก้า ค่ะ และในค่ำคืนนี้ค่ะขอทุกท่านปรบมือขอบคุณ
มันมีของกินเยอะ บาร์บีคิวขาหมู
ดังๆให้กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักค่ะท่านยินดี
นิ้งต่ายมาแล้ว
และ
แต่เราไม่ไปนะ
จากเทศบาล
เป้าหมายของเราเน้นหาของกินไม่เน้นหานักแสดง
ทุกท่านนะคะและทุกท่านค่ะอยากได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ไหมคะ
<laughs> ติดตามเยอะ
เอาอย่างกินทำบ้าน
เดินไปดูรอบๆนะ
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งค่ะและพบกับความสุข
ไข่หมึก มีไข่หมึก ไส้ทอด นะ ลองมาดูแถวนอกๆก็ได้เผื่อเจอของอร่อย ห้านาทีพอ อันนี้คืออ๋ออันนี้มันทอด
เบื่อจัง
อันนี้ ข้าวหลาม เคสมือถือ อันนี้คงบอกค่อยมีอะไร น้ำลำไย ต้องกิน
ไปเลาะข้างในดีกว่า
ไป นะไป ดูซ้ายมืออันนี้ที่ใกล้ที่น่าจะแพงอยู่ เนี่ยคลิปขายอะ น้องเขาเนี่ยซ้ายมือเนี่ย น้องมาขายตรงนี้ อ้าว อ๋อ เอาน้ำลำไย เอาน้ำลำไยขวดหนึ่งแก้วหนึ่งครับ ใช่สวัสดีครับ <laughs> อ๋อมาขายที่เนี่ย ขายดีไหมครับ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ค่าที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ฮะ ห้า ผมว่าตกวันละเท่าไหร่ วันหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่
ไม่ได้ไปขายมันก็แล้วเด้อ ขาย มันเลิก โอ้ลูกไอ้
นี่เปล่าขวดหนึ่งแล้วก็ลำไยแก้ว
แม่ขายลอตเตอรี่นะ
สามห้าไหมโอเค
แล้วเท่าไหร่นะ
อ่ะ ไป
อ๋อมันได้กับลูกอีฮะนี่
อ่า
แม่มันขายลอตเตอรี่นะมันจะถอดขายหมูทอดแล้วแม่นแล้ว
อ่า
โอ้ หาใหม่อย่างนี้เลยที แม่มันขายลอตเตอรี่รู้จัก
เออ